A an A อ่านว่าอะ an อ่านว่า an A an มีความหมายเหมือนกัน แปลว่าหนึ่ง
การใช้ a ใช้กับคำนามทั่วไปที่เป็นเอกพจน์
คำที่เป็นเอกพจน์ คือคำที่มีความหมายแค่หนึ่ง เวลาจำให้คิดถึงไม้เอกที่มีอยู่แค่ขีดเดียว ตัวอย่างคำนามทั่วไปที่ใช้กับ a ได้แก่ a dog, a book, a chair, a table, a teacher, a bird, a car, a pen, a fan. ตัวอย่างคำนามทั่วไปที่ใช้กับ an เช่น an ant, an apple, an ice cream, an ox, an orange, an umbrella. สำหรับหลักการจำง่ายๆของการใช้ an นะคะ ก็คือการใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงอนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย